สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Jjaesurvivor ค่ะ โอเค ไม่หรอก ไม่เป็นไรมากหรอกลำโพง เพราะว่า วันนี้หนูอาจจะไม่ได้เสียงดังขนาดนั้นนะคะทุกคน แล้วก็อาจจะไม่ได้พูดเยอะขนาดนั้น เพราะว่าหนูเป็นร้อนในค่ะ เจ็บมากเลยด้วย ลำโพงพี่หรือคอหนูใครจะไปก่อน <laughs> ไม่วันนี้เปลี่ยนเกมแล้วไง วันนี้ไม่ได้เล่น Dead by Daylight นะคะทุกคน วันนี้เป็น The Little Nightmare เสียงแบบ ทุกคน อะไรอ่ะ ข้างบนนั้นมันมีอะไรบางอย่างด้วย แล้วเราก็เข้าไปห้องเดียวกับมันด้วยล่ะ หลบหลบหลบ อ้าย น่ากลัวมาก ขึ้นขึ้น เนี่ยหนูบอกแล้วเกมนี้หนูไม่กรี๊ดทุกคน มันเป็นเกมใช้สมองชาวปัญญา <laughs> หรือเปล่า <laughs> เกือบ ไม่มีอะไรค่ะ โอเค อยู่ตรงนี้ ย่าเกือบแล้ว ตายแน่เลยกลายเป็นหิน หนูต้องทำยังไงอะ ลองวัดใจดูก่อนไหม ไม่ เราดูก่อน มันจะใช้สมาธิก่อนตรงนู้นแล้วหนูก็ต้องไปตรงนั้นใช่ไหมตอนที่มันไม่เห็นหนูใช่ปะมันจะมาหยิบเด็กในนี้ทุกคน ซึ่งมันเป็นโปรแกรมที่จับไว้แล้วแสดงว่ามันต้องมีเด็กในนี้หนึ่งคนแล้วหนูก็ต้องสปรินต์ไปตอนนี้ได้ทุกคนแล้วหนูก็ต้องวิ่งไปตอนนี้ ไม่เอาไม่เอาไม่เอา ขึ้นได้ไหมไม่ได้ หนูต้องไปยังไงอะ หนูจะ เล่นต่อยังไง ไม่อยากเล่นแล้วอะ มันเดินหมูมันเตียวไปเตียวมา คือหนูไม่รู้เลยว่าทางหนีทีแรกของหนูคือจะไปตรงไหนอะ เฮ้ย อย่าบอกนะว่า ให้เราเกาะอันนั้นไปอะ แป๊บนะ จับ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 ไม่เข้าไปเข้าไปสิสิสิ จับแล้วนะจอเรากินเรากินเจ็บเจ็บเจ็บ Yes ดีใจที่สุดในโลกเลย โอเค ก็วันนี้ก็สนุกกันเลยทีเดียวนะคะ ก็หนูไม่ได้พูดมากของตอน Dead by Daylight แล้วเพราะหนูที่หนูบอกว่าหนูเป็นร้อนในนิดหนึ่งนะทุกคน